คร
อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ับสวัสดีสวัสดีครับ ที่มามื้อนี้ก็มาตามคำฝันเด้อ
แม่นครับพ่อ
ค่ะแม่นค่ะ
ก็อยากถามพ่อแมวว่าหลังจากที่ปู่ขาวเลาได้บ้านหลังใหม่เนาะได้ศาลหลังใหม่เป็นไม้สักอย่างดีเลย
ค่ะ
สวยงามแล้วก็
อย่าง
พ่อ
งามแรงเนาะ
อืมหลังจากมื้อนั้นบวงสรวงแล้วก็
อย่างงามล่ะ
ค่ะ
เป็นจั่งใดแหน่พ่อปู่เลามาเข้าฝันแหน่บ่
มาเข้าอยู่
อืม
มามื้อคืน คืนแรกเลยนะก็มีตื่นยามเช้าหลังจากบวงสรวงแล้วก็มีคนทางอุทุมพร
ครับ
เออเพิ่นฝันงวดก่อนนี่ก็
ค่ะ
เพิ่นฝันว่าพ่อเหมารถบัสจากศาลปู่ขาวเออสิพาไปเที่ยวว่าซั่น
ค่ะ
เข้าไปจอดในหมู่บ้านเพิ่นเพิ่นก็ไปเอิ้นไผเขาก็บ่หาญขึ้น
อืม
อ่าจักเพิ่นสิพาไปไสบัดนี้เพิ่นสองคนกับเอื้อยเพิ่นตัดสินใจขึ้น
ค่ะ
บัดเลขออกมาก็ถูกแต่เพิ่นกับเอื้อยเพิ่น
โอ
อื้ม
อืมบาดนี้มื้อหลังจากบวงสรวงแล้วจั่งมื้อนี้ยามเช้าเพิ่นก็มาหาเลย เพิ่นว่าพ่อมามาจั่งใดแหน่เลยถามเพิ่นก่อนเพิ่นก็ว่าสิมาเว้าความฝันให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
อืมหนูฝันอีกแล้วเด้ฝันจั่งใดเที่ยวนี้ฝันว่าพ่อเอาสุดสีชมพูไปเทกองไว้หน้าศาลเต็มหมดเลยเด้
ค่ะ
อืม
เออบัดนี้ก็เอิ้นพี่น้องมาเอาพี่น้องนั่นก็แบบมีแต่คนคล้ายๆกับว่าเกรงใจบ่หาญเอานั่นนะ
ค่ะ
พออีพ่อก็หอบขึ้นไปหอบโยนสะทั่วเลย
อืม
เขาไปทางคนแล่นเก็บเอาไว้ซั่น
อืม
เออทีนี้พ่อเองพ่อก็เลยว่าถ้านิมิตคำฝันแนวนี้พ่อก็ว่ามันสิเป็นคือมื้อบวงสรวงเนาะเออ
อืม
ค่ะ
พี่น้องก็มานั่งเต็มหมดแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เออเฮาก็ได้บอกกันได้รู้ได้เห็นนำกันไปสุคนเนาะเลขเพิ่นให้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออบัดนี้หลังจากเท่านั้นไปวิทย์แล้วมีผู้ชายมาอีกเที่ยวก่อนก็ฝันว่าพ่อนี่ไปหาเอาไม้ไปเคาะหัวเพิ่นกับคนห่มขาวอ่าบัดเที่ยวนี้เพิ่นฝันว่าพ่อนี่ไป ไปไปบอกว่ามึงสิมีโชคเด้อกูเอาไม้เคาะหัวให้มึงแล้วมื้อนั้น
อืม
มึงสิมีโชคอีก
อืม
อืม
อีพ่อบัดว่าได้เคาะหัวคนดีใจฟ้อนเข้าไปเลาะหิ้งพระเขาเลาะเรือนเขาน่ะเออแต่เขาก็บ่ได้แปะบ้านเลขที่เขาพ่อก็บ่ถาม
อืม อืม
อ่าเลาก็ว่าจั่งแม่นเลขอีพ่อสิเข้าอีกบ่ บัดนี้ก็เลยเฮ็ดให้พ่อนี่มีความมั่นใจกับปู่เพิ่นเนาะ เออ คือเขาเคยได้เขาฝันจั่งซี้เขาได้
ค่ะ
อืม บาดนี้มาอีก มื้อคืน หลังจากคืนบวงสรวงมาอีกคืนที่สองมา อ่า จนฮอดมื้อคืนนี่ล่ะ
อืม
ก็มีคนโทรมาอีก เสี่ยเล่ เออ เพิ่นก็ว่าฝันดีบ่โทรมาหาแต่เช้านอนพันได้ลุกได้เมื่อย
อืม
ฝันดีบ่ดีโอ้ฝันดีแรง เลขนี่มาตัวเก่าเขาว่าจั่งซั้น
อืม
เมียเขาก็โทรมาอีก เขาฝันว่าเสี่ยเล่นี่หนีจากเขาไปเอาเมียใหม่ ไปเอาเมียใหม่เขาก็บอกว่าเออคันเจ้าไปได้ก็ไปเด้อเฒ่า ในนิมิตคำฝันเขานั่น ว่าบ่ทันไปพ้อมื้อ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ่ได้เพิ่นกลับมาหาบ่สู้อยู่กับเมียเก่าว่าซั้น
อืม
เออ เขาก็มั่นใจของเขาเดะ
อ๋อ ค่ะ เลขตัวเก่า
แต่ว่าพ่อก็มาคิดหนักคือว่า เลขปู่เพิ่นให้มื้อนั้นมันก็สิเป็นหกสี่สาม
ค่ะ
ก็มายามแลงเสี่ยเล่เขาไปซื้อเลขลาวห้าร้อยเดะ เออ เขาถูกห้าร้อยเขาก็ได้ห้าหมื่น
ป๊าด
บาดนี้สองโตล่างนั่นสองหก เสี่ยเล่เพิ่นไปซื้อเลขอิหยัง เลขอิหยังล่ะฮานอยเออ
ฮานอยติ
สองร้อยก็ออกสองหกอีกเขาก็ได้อีกสองหมื่น
อืม
อ่า เขาก็ได้ละเจ็ดหมื่นเนี่ยทำงานสองมื้อ
อืม อืม
เขาก็คุ้มแล้วล่ะครับค่าเพิ่น
อืม
เอ่อ เอาสารเอาหยังมาถึงเห็นบ่พอว่า
อืม
มื้อวานนี่เพิ่นโทรเยาะเย้ยบ้านไทเฮาอยู่ดอก มันบ่แม่นคนบ้านเฮาใดเว้ากันเล่นซื่อซื่อห้าบาทสิบบาท มันสิเอาหยังล่ะแม่นบ่สิได้หินซอยพอก้อนอยู่บ่เขาก็ถือความเขา เป็นหยังยังผู้เขามีแล้วคือยังไปตื้มให้เขาแท้
อืม
จนเพิ่นเว้าออกมาว่าผมสิเอาเงินไปไว้หม้องใดนี่หึ ถ้าเป็นแนวนี้ เลยให้อิหยังมาก็ออกของเพิ่นหมด
อืม
หรือว่าเพิ่นสิตอบแทนที่ว่าเราบวงสรวงเพิ่นได้บ้านใหม่หลังใหม่บ่
อืม
ออกหมดใด
อืม
บาดนี้มื้อมื้อเช้านี่มีคนจากทางโขงเจียมโทรมาหาพ่อ อีพ่อ อ่า หนูสิโอนไปให้พ่อซื้อหวานซื้อยากินเด้อส่วนโตห้าร้อย เออ ได้เงินอิหยัง เพิ่นซื้อเลขอิหยัง เขาเขาเขาเอิ้นเลขไอ้รายวันนั่นแหม อ่า เลขอิหยังก็บ่รู้เดะ มื้อละสามเที่ยวหั้นนะ
ของฮานอย
ก็สิแม่นแล้ววะ อืม
นี่ นั่นล่ะ สาม
เขา เขาถูกร้อยหนึ่ง ก็พ่อก็เลยถามว่ามันออกอิหยังล่ะ มันออกสาม หกสี่
อืม แม่น ๆ
อืม
น่ะมันก็มาออกเลขปู่ให้เฮามาตั้งแต่มื้อบวงสรวงหมด
อืม
นี่ล่ะพ่อก็เลยมากังวลใจว่าเอ๊ะเนี่ยอันหวยรัฐบาลไทยเฮาเนี่ยพ่อสิว่าจั่งใดอีกก็เลยมาเฮ็ดให้พ่อหนักใจอยู่เดะเอามันออกหมดซุอย่าง มายามแลงอีกมื้อนั้นมื้อเพิ่นถูกกันแซวอยู่นี่ล่ะมาออกหนึ่งหกอีกเฮ็ดจั่งใดออกสองหกก็มาออกหนึ่งหก
อืม
<laughs> แต่ว่าปู่เพิ่นก็มีมาตอบแทนบุญคุณลูกเต้าเหล่าหลานคักแท้
ให้แบบถล่มทลายเนาะพ่อเนาะ
เออให้แบบละล่มละลายอีหลีเดะปกติแล้วพ่อก็บ่ได้เน้นว่าให้เล่นหวยลาวเลขลาวใด
อืม
อ่าก็ว่าขอเพิ่นให้เพิ่นเน้นว่าเป็นหวยรัฐบาลไทยเฮาเนาะ
ค่ะ
เออแต่ว่ามันก็สิมาออกหมดให้ลูกให้หลานได้สู่อันสู่แนวแต่นี่นี่มามามื้อเช้าก็มีคนอยู่ภาคเหนือแม่ฮ่องสอนโทรมาเขาว่าพ่อนี่กับคนห่มขาวถือขาวไปฮอดบ้านเขา
อืม
ไปก็ไปบอกเขาผัวกับเมียเขาให้นั่งลงอ่าปู่สิสะเดาะเคราะห์ให้
อืม อืม
อ่าสะเดาะเคราะห์ให้เขาหยังเฮ็ดให้เขาแล้วเรียบร้อยบัดสิกลับผัดผู้ห่มขาวถือขาวอวยหลังกลับไปเขียนเลขให้เขาบอกว่าเลขนั่นมันอยู่แล้วเด้อ
อืม
เออเลขที่ปู่ให้มามันอยู่แล้ว
อืม
อืม
บ่ต้องไปเล่นตัวอื่นแต่เขาก็บอกว่าถ้าเลขปู่ให้น่ะมันอยู่แล้วเออฝันเมื่อคืนนี่ได
อืม
แล้วทีนี้พ่อเองพ่อก็ได้ยินว่าเพิ่นว่าอยู่แล้วแล้วพ่อก็ว่ามันออกลาวออกฮานอยออกอิหยังหมดซุอย่างทั้งสามโตแล้วมันสิอยู่โตใดนี่พ่อก็ยังหนักใจเออพ่อก็เลยคิดว่าแต่ที่เพิ่นฝันมาเกี่ยวมานี่พ่อก็ว่ามั่นใจนั่นล่ะเนาะมั่นใจที่ผู้เพิ่นเคยได้เคยถูก
อืม
อืม
พ่อก็ว่าเลขเพิ่นเนี่ยงวดเนี่ยพ่อว่าจักสิได้เงินหรือบ่ได้เงิน
อืม
อืมคิดว่าเดะ
ครับ
เออแต่ว่ามันมาออกหมดทุโตแล้วแต่พ่อเองพ่อก็ในนิมิตคำฝันเมื่อคืนนี่ว่ามีคนเข้ามาหาอยู่
อืม อืม
มาไปได้ยินเขาเว้ากัน
อืม
ว่าไปๆเขาว่าสิพาไปเบิ่งว่าซั่นย่างออกไปสังกตว่ามีแต่ป่าไม้ขะยอมน้อยๆล่ะพอไปได้ยินเสียงเขาเว้ากันพ่อเลยไปยืนพิงต้นไม้ฟังเขาเว้าเขาเว้ากันว่าโอ้ยบ่แม่นเลขเลขเพิ่นนี่ออกอีกใดทั้งผู้หนึ่งเว้าเสียงน้อยๆว่ามันสิออกจั่งใดมันออกเลขลาวเลขอิหยังไว้หมดแล้วออกแล้วมันสิออกของเพิ่นอีก
อื
อ่าสิออกเลขใหญ่มีแล้วแม่โตมันสิสลับหม้องอยู่
อืม
อ๋อ
แต่พ่อก็พยายามจอบฟังว่ามันสิสลับหม้องอยู่ตัวใดมันผัดมิดเสียง
อืม
เออในนิมิตคำฝันพ่อนั้น อืมนี่แหละพ่อก็เลยบ่ทันได้หารว่ามันสิเป็นตัวใดจั่งใดนั่นนะเออเพียงแต่ในนิมิตคำฝันซื่อๆมาที่นี่มามื้อคืนพ่อเองก็ฝัน ลุกมาเหี่ยวแล้วล่ะเมียเมียไปนอนบัดนี้ลุกมาเหี่ยวก็คือสิในราวตีสองไปนอนเสียบหัวลง ว่ามีบักผ้าแดงมัดหัวมาอีกล่ะ
อืม
มาพาลูกน้องมาแซวว่าเพิ่นมามาย่างอ้อมหมอหนึ่งมายืนส่องปองนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นส่องเข้ามาเห็นพ่อเพิ่นว่าโอ้ยจานแมวนี่เฮ็ดหยังเขาบ่ได้เด้อเขามีของดูแลคุ้มครองเขาอยู่เป็นคนของปู่ใดมันว่า
อืม
มันเว้ากันบัดนี้พ่อก็ว่าได้ส่องออกไปทางนี้แนมเบิ่งโอ้ยมีแต่ลูกน้องมันนุ่งโจงกระเบนเสียบ่ใส่พอคนนะครับ
อืม
อืม
ไปไปกลับเฮ็ดเขาบ่ได้ดอกจะไปเฮ็ดเขาใดเดี๋ยวปู่สิรู้มันว่า
อืม อืม
ผมก็เลยว่าโอ้ยแสดงว่าจิตวิญญาณของปู่น่ะคือสินำปกป้องรักษาผมแล้ววะเออเสี่ยวลุงนี่ผู้เพิ่นเคยมานอนอยู่นี่ที่เลาฝันว่าเพิ่นมาบอกมาบอกเลขเลาเรื่อยนี่มื้อเว็นเลาก็ว่าเลาเห็นคนนี่เบิ่งที่ยามเว็นเนี่ยเลาว่าตอนแขกเข้ามาหาพ่อหลายๆน่ะเลาว่าเลาได้ถามว่ามานั่งอยู่ในโซฟานี่มาหยังมานั่งเฝ้าจานแมวพะนะ
อืม อืม
เบิ่งติล่ะ
อืม
อืม
เลาเห็นเดะ
อืม
เออเบิ่งนำเลาไปฮอดเรือนเลาพู้นไปขึ้นฮอดนั่งอยู่เทิงเรือนเลาเลาว่า
อืม
เออจั่งใดรู้นำเขาไปทุกหม้องทุกบ่อนมานี่มามื้อวานนี่มีคนเยอรมันนั่นโทรมามันแนวมันเว้าไทยบ่ค่อยชัดเนาะ
จ้ะ
มันฝันว่ามีคนแก่ๆนุ่งขาวนะหนวดก็ไม่ยาวเกินนะมันว่า
อืม
ข้าไปไปหามันที่บ้านมันว่ามันเว้าแนวมันเว้าไทยบ่ชัดเนาะผมก็ได้แต่อื้อนำเขา
อือ
เออมันบอกว่าผมอยากจะไปจริงๆไปเที่ยวเมืองไทยมันว่า
อืม
อ่าทีนี้มันก็ขอที่อยู่พ่ออ่ามันบ่ได้ขอหมายเลขบัญชีดอกมันขอแต่ที่อยู่มันบอกว่าอยู่แถวประเทศมันเนี่ยเคียงเครื่องพวกสักการะบูชาเจ้าที่หรืออิหยังเนี่ยเขาสิเฮ็ดด้วยดินเผามันว่าอ่าแล้วมันสิไปจัดการมาให้ทุกอย่างมันสิส่งมาให้อ่าให้มาให้พ่อบวงสรวงบอกปู่ให้ผมเด้อมันว่านะ
อืม
อืม
เป็นหยังยังไปทุกแห่งหนทุกตำบลเลย
อืม
เออ
บารมีปู่เลาแผ่ไพศาลอีหลี
ก็ก็พ่อก็งึดคือกัน บัดนี้พอมาคิดเบิ่งคักๆ เอ๊ะเป็นหยังเลามาเข้านิมิตฝันตั้งแต่ไปหาเลาเลขงวดที่สอง เลาก็ว่าเออแต่กี้แต่ก่อนเลาเคยเป็นคนตกทุกข์ได้ยากกันนะ
อืม
อืมไปเห็นลูกเต้าเหล่าหลานอึดๆอยากๆคันสิช่วยเหลือเขาเลาเองก็บ่มีเลาว่า
อืม
อ่าได้มาบัดนี้เลาบอกว่าเลาสินำช่วยเหลือลูกเต้าเหล่าหลาน คนของเฮานี่ไปอยู่ไสจังหวัดใดต่างประเทศก็สร้างเลาว่าสินำดูแลคุ้มครองเออเลาว่าก็เบิ่งเบิ่งมาพ่อก็สังเกตมาก็คือแม่นอีหลีเดะ ที่นี่เพิ่นก็ได้ช่วยให้อยู่หม้องใดก็ได้ ผู้เล็กผู้น้อยผู้ละร้อยสองร้อยผู้ละสี่ห้าห้าสิบเออก็ได้ช่วยมาได้หินได้หยังลงแล้วเรียบร้อยมื้อนี้
อืม
อ่าที่นี่พ่อก็จังได้บอกว่าเออบ่ว่าแต่สิเป็น เอฟ ซี ทุกท่านนั่นล่ะอ่าอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดีพ่อก็เลยให้ความ อ่าคาดหวังนำเพิ่นไปบอกว่าที่มีน้ำจิตน้ำใจนั่นล่ะได้บริจาคได้มารวบรวมอ่าได้เอาหินเอาหยังมาเทจากปากทางฮอดศาลาเออให้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเพิ่นได้สัญจรไปมาตัวนี้เฮาก็ส่วนบุญสิได้ส่วนบุญส่วนกุศลอยู่ดอกเนาะ
ครับ
เออรวมกันบ่ว่าแต่สิอยู่ไสพ่อก็บอกก็กล่าวให้หมดนั่นล่ะ ให้นำไปปกป้องรักษาลูกเต้าเหล่าหลาน ให้เพิ่นได้กินได้อยากบุญบารมีเพิ่น อ่าที่นี่พ่อก็บอกไปอีกบอกว่าอ่าบางคนก็สิว่าเอ๊ะคือจั่งให้บ่ซอยไปแล้วผู้ละร้อยสองร้อยแล้วว่าสิเฮ็ดหลังคาปู่ คือจั่งบ่ทันเห็นคือยังมีผ้าดำมุงอยู่คือเก่าอยู่บัดสิว่า อ่าที่นี่พ่อก็เลยบอกว่าย้านฝนมันมาแล้วมันสิเละสิเลี่ยนก็เลยเอาโตมันสำคัญนี่ก่อน เออทางออกทางเข้า ก็แล้วจากทางแล้วที่นี่ก็สร้างเขายังบ่ทันว่างก็ประมาณจัก สามสี่มื้อเขาว่า อ่าเขาจะได้มาแทกมาวัดให้ก็จั่งใดก็ต้องได้เห็นนั่นน่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่าก็มีผู้เพิ่นใจบุญอยู่ดอกเพิ่นก็บอกว่า แม่ไม่ได้โดนหวยนะแต่แม่เป็นคนชอบทำบุญ
ค่ะ
อ่าได้ยินจารย์แมวว่าจะทำหลังคาให้ปู่ อ่าคำนวณมาเท่าไหร่กี่บาท
อืม
เออพ่อพ่อเองก็เป็นคนแบบ
อืม
เกรงใจคนน่ะนะเว้าซะง่ายๆพ่อก็เลยบอกว่า
ครับ
สังกะสีแต่ละข้างนี่ผมคิดว่ามันสิอยู่ในราวข้างละสิบแผ่น อ่าก็สิอยู่ประมาณยี่สิบแผ่น อ่าสังกะสีมันบ่ทันแพงหรือมันขึ้นก็บ่รู้ล่ะแต่พ่อเองบอกว่าประมาณจัก สามพันก็คือสิพอ คือเฮาบ่ได้คำนวณใส่พวกเสานั่นนะครับ
อืม ครับ
เออเสานี่บรรหาผู้เพิ่นซอยมาก็มีอยู่ก็พอสิได้อยู่แล้วหวา
ครับ
เออให้เขาซอยมาที่นี่เขาวางไหนเขาบอกว่าเอ้าพ่อแมวไม่ต้องเอานะสังกะสีน่ะมันไม่เข้ากับสีศาลปู่เลยอ่าต้องเอาเป็นสีชมพูสีเขียวสีอะไรน่ะเอาเลยเพิ่นว่าอ่าเดี๋ยวจะให้ช่างเขามาดูเรียบร้อยก่อนนะให้เขาคำนวณให้โทรมาหาแม่นะ
อืม ค่ะ
อ่าแต่ผมบ่หานโทรแล้วย้านเขาว่าไปจู้จี้เขาแล้วแต่เขาสิโทรมาน่ะนะครับ
อืม
เออขอให้ตาช่างเพิ่นได้มาแทกมาวัดขึ้นโครงซะก่อนเนาะ
ครับ
อ่าก็คงสิได้รู้ได้เห็นนั่นล่ะหาบางคนเพิ่นบ่เข้าใจ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะอ่าตัวนี้บางคนเพิ่นก็สิเข้าอกเข้าใจอยู่ดอกบางคนก็สิว่าเอ๊ะอาจารย์แมวเนี่ยหาความเจริญเข้าวัดเจ้าของบ่บ้านเจ้าของบ่พ่อมาอยู่นี่มาจักกี่ปีแล้วเนาะพ่อก็บ่ได้คิดดอกคือว่าเฮาเองมันบ่มีเงินส่วนตัวคือเขา
ครับ
อ่าแต่เขามีเงินดอกเงินเหรียญมีอยู่มีกินกว่าเฮาเขายังบ่ได้คิดว่าสิเอาหินน่ะแม้แต่สองคิวสามคิวไปลงเนาะอันนี้พ่อถือว่าเป็นหยังบุญบารมีปู่ขาวเป็นพร้อมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่หม้องนั้นบ่เออมาเฮ็ดให้บุญบารมีปู่ขาวได้ให้โชคให้ลาภลูกเต้าเหล่าหลานไปแม่นบ่
ครับ
อ่าพ่อก็ถือว่าเป็นอย่างบุญอย่างกุศลพ่ออย่างใหญ่ดอกอ่าพ่อก็คิดจังอยากได้นั่นเฮ็ดนี่ซอยทั้งวัดทั้งว่าเพิ่นอ่าสิว่าพ่อนี่หารายได้ส่วนโตเข้าวัดบ้านเจ้าของบ่อ่าตัวนี้พ่อก็ยอมรับก็แม่นคือว่ามันเป็นสถานที่ของปู่เพิ่นอยู่เนาะอ่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดตรงนี้อ่าพี่น้องสัญจรไปมาก็เริ่มมาหลายเด้ทยอยมาหลายแล้วไดอ่าอุบลขอนแก่นเริ่มมาไหว้แล้วไดอ่าบัดนี้เวลารถเรือเพิ่นเข้าไปก็เละก็เล่นเฮ็ดจั่งใดก็เฮาบ่เฮ็ด
อืม ค่ะ
ครับอ่าทีนี้พ่อเองบอกก็ว่าได้ให้พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นออกมาบิณฑบอกตบาตเพิ่นก็ได้ง่ายขึ้นอ่าเฮาก็สิได้ส่วนบุญส่วนกุศลอยู่ว่าพ่อคิดจั่งซั้นนะอ่าบางคนก็สิว่าเออคือจั่งบ่ทันได้เห็นหลังคาก่อนพ่อก็มาแนมว่าทางเข้าออกมันเละเล่นแรงก็เลยเอาหม้องนี้ก่อนนั่นนะ
ค่ะ
อ่าแต่เรื่องหลังคาเสียเล่เพิ่นก็ประสานกับช่างแล้วล่ะอ่าช่างที่เสียเล่เขาเคยไปเป็นเจ้าภาพบวชพ่อโอ้บวชพี่ชายให้เขาเออตรงนี้น้องชายเขาเป็นช่างเขาก็ว่าเขาสิมาตอบแทนอ่าเขาสิมาจัดการเองเขาสิมาซอยเฮ็ดให้ อ่าที่นี่หลังอย่างหันมาจากบวงสรวงมากะในนิมิตคำฝันพ่อกะ เพิ่งจากมื้อนั้นมาจนฮอดมื้อคืนก็คือสิ จังพ่อให้ไปนั่นล่ะเด้อ อ่า
อืม
ค่ะ
ในแนวคำฝันพ่อก็ฝันว่าฝันดีล่ะ อ่าที่หมู่เพิ่นว่าได้เกี่ยวมานี่พ่อก็ว่าเฮ็ดจั่งใดก็ถูก แต่มามื้อคืนนี่เพิ่นบอกมาย้ำนั่นล่ะ ว่า เลขนี่มันสิออกได้บ่ปู่ คือจั่งเอาออกอื่นหมดแล้ว เลาก็บอกว่าหมู่มึงนี่โง่นะ
อืม
หายให้ฮอดผมเด้ครับ
อืม
เออโง่มันออกไปแล้วกูก็สิรู้ล่ะแหมว่าตัวใดมันสิมาสลับอยู่ตัวใด
อืม อืม
เออ เนี่ยแต่เพิ่นบ่ทันได้ให้พ่อเป็นโตพ่อก็เลยบ่หาญเว้าไปในคำฝันเนาะ
ครับ
อืม
อ่าบัดนี้เห็นบ่จังพ่อก็เลยยังว่าต้องมีของสุดท้ายแน่นอนเลยล่ะ
อืม
มีแท้ เออ ว่าซั่น ลูกเต้าเหล่าหลานมันก็สิมีทุนมีฮอนไปซื้อไปยายบ่เพิ่นบอกว่าบ่ให้ยาย
อืม
อ่าคือให้บนตัวเดียวให้ล่างตัวเดียวเพิ่นก็ว่าอยู่ แต่พ่อเองก็ว่าโอ้ยก็อยากรู้ล่ะเนาะมันหาลูกหาหลานมันอยู่ทางไกลพอเพิ่นได้ไปเสี่ยงไปหาไว้แหน่ เออเพิ่นก็ว่ารอบ่ได้บ่ บัดนี้พ่อเองก็ว่า แนวเว้ากับเพิ่นผู้เพิ่นแค่มีแต่จิตวิญญาณเราบ่ได้รู้เห็นเป็นโต เราก็รู้อยู่แล้วว่าเพิ่นเป็นคนบ่ร่ำไรปู่ขาวนั่นน่ะ
ครับ
อ่าพ่อก็เลยบ่อยากจู้จี้เพิ่นนั่นแหม
ค่ะ
อ่าแต่ปานนั้นเพิ่นยังว่าฮ้วย อย่าบังคับเลยนะเพิ่นว่า
<chuckles>
เออผมเองผมก็บ่หาญเว้าหาญเสี่ยงน่ะนะครับ อ่าก็เลยต้องมีโค้งสุดท้ายเราก็รอถ้าเบิ่งกันอีกเนาะ
ค่ะ
อ่าก็คือสิมีแค่นั้นเด้ตั้งแต่มื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้เด้อ
ค่ะ
อ่าในนิมิตคำฝันก็คงมาฮอดมื้อคืนนี่ก็ ถ้ารอเบิ่งตั้งแต่คืนนี้หรือว่าคืนอีกต่อๆไป อาจสิมีโค้งสุดท้ายอยู่ดอกเนาะ
ค่ะ
อ่าบ่ว่าแต่ญาติพี่น้องนั่นล่ะลูกเต้าเหล่าหลานเออเพิ่นได้ไปทำมาหากินอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศก็ดี อ่าถ้าว่า ยังรอติดตามอยู่ก็กดติดตามไปเด้อกดไลค์กดแชร์ให้อำพลเนาะ
ครับ
อ่ากับป้าทิพย์
ค่ะ ค่ะ ป้าทิพย์ Channel ค่ะ
Channel บ่ เอออ่าติดตามเพิ่นไปเบิ่ง อ่าตัวนี้คือพอบ่ได้ว่าหันว่าให้เลขให้เบอร์เด้อ่าหาบางครั้งบางเที่ยครูบาอาจารย์ทั้งหลายเกจิทั้งหลายก็ดี บ่แม่นว่าอาจารย์แมวให้เลขให้เบอร์ปล่อยเลขใด อ่าให้แต่เพียงเป็นแนว แนะในนำทางคำฝันเนาะ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าปู่เพิ่นมาให้จั่งซั้น อ่าพ่อก็เลยให้ในแนวเป็นในแนวคำฝันไป เด้อ
ค่ะ
อ่าคือหวยใหญ่คือหวยรัฐบาลไทยเฮา
ค่ะ
เนาะ อ่าก็คงให้ญาติพี่น้องกันรอถ้าติดตามเอาเด้ออ่า
อ่ะอันนี้ก็คือเลขรบกวนพ่อแมวถือหน่อยอันนี้คือเลขที่วันตั้งศาลนะครับท่านผู้ชม
เก่า ค่ะ
อ่าตัวนี้ก็คือสิเป็นมือวันเฮาบวงสรวงอ่าตั้งศาลให้เพิ่นเนาะ
แม่ แม่ ครับ
อ่าก็คือล่างเพิ่นอ่าสองตัวล่างก็สิเป็นสองหก
ครับ
อ่าสามตัวบนมันก็เป็นหกสี่สาม
ค่ะ
แต่ว่า
อ่า
ปู่ก็บอกค่ะกระดับพ่อ
ปู่ก็บอกคัก
พ่อไปใส่
ค่ะ
อ่าแต่ว่าเพิ่นก็เลยมาออกเล่าไปหมดซะล่ะ
อืม
อ่า
ต่างประเทศ
ก็มาออกเลขรายวันอีกก็มาออกสามหกสี่อีกตรงหมด
ครับ
อ่าที่นี่พ่อเองหรือว่ายานแมวเองก็เลยยังได้บอกพี่น้อง เอฟ ซี ว่าอ่าต้องมีโค้งสุดท้ายแท้แน่นอนเนาะอ่าแต่เพิ่นก็เคยย้ำไว้ว่ามันออกไปหมดแล้วมันก็ต้องมีออกอยู่ในนี้อีกคือเก่าแต่เพิ่นสิเอาตัวใดมาใส่ให้เฮาตัวใดหรือสิดึงจากพี่เอาตัวนี้มาพี่ก็บ่ฮู้มันเนาะ
อืม
ค่ะ
อ่าได้นี่ก็ให้ลูกเต้าเล่าหลานพี่น้องทุกคนอ่ารอถ้าเบิ่งโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
เออเอาเดี๋ยวนี้ก็ขอให้ญาติพี่น้องทุกคนอ่าอยู่ทุกแห่งหนตำบลใดก็ดีก็รอติดตามเบิ่งโค้งสุดท้ายเด้อ
อ่า
อ่าเอางวดสิมา
เดี๋ยวอีกนิดนึงอีกนิดนึงพ่อเดี๋ยว
อ้าว
อ่า
ฝากอีกแผ่นหนึ่งอันนี้ก็ติดต่อพ่อแมวนะครับทั้งสองแผ่นเลยนะครับคือเบอร์โทรพ่อแมวนะครับแล้วก็อยากจะโอนเงินนะครับช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆกับพ่อแมวก็ติดต่อมาได้นะครับศูนย์หกหนึ่งหกสามห้าศูนย์หกศูนย์สามนะครับแล้วก็เบอร์โทรเลขบัญชีนะครับพ่อแมวติดต่อมาได้นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับถ้าอยากจะช่วยเหลือพ่อแมวนะครับดูพ่อแมวก็ผอมมากเลยไม่ค่อยได้กินข้าวนะครับเพื่อ เอฟ ซี วันหนึ่งวันหนึ่งก็ไม่ค่อยได้หลับได้นอนเนาะเป็นห่วง เอฟ ซี ก็อยากจะให้ เอฟ ซี ได้โชคนะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆนะครับหนึ่งสิงหาคมปีหกเจ็ดนะครับไม่แน่อาจจะมีโค้งสุดท้ายเนาะพ่ออาจจะแต่ว่าปู่ขาวเบื้องต้นก็เข้าฝันนะครับนิมิตฝันพ่อแล้วบอกว่า
จังได
ค่ะ
ไม่ไปไหน
ก็ต้องมันก็ต้องมีโค้งสุดท้าย
ค่ะ
แม่
อ่าอ่าเพราะว่าปู่บอกว่ามันออกหวยลาวออกหวยฮานอยไปหมดแล้วมันก็ต้องมีออกอยู่ในนี้อีกคือเก่า
ค่ะ
ครับ
อ่าที่นี่พ่อเองเพิ่นก็ยังบ่ทันได้บอกว่าจะเอาตัวใดมาใส่ตัวใดเนาะ
ครับ
อ่าพ่อเองพ่อก็บ่ได้ฮู้ได้เห็นคือในนิมิตคำฝัน
ครับ
อ่าแต่ว่ามันสิมาตัวใดลูกเต้าเล่าหลานสิได้เงินเพิ่นก็สิมาสลับซับคู่ให้
ครับ
อ่าก็ต้องมีโค้งสุดท้ายแน่นอน
ได้ครับพ่อ
อ่า อ่าให้พี่น้องทุกคนก็รอติดตามเบิ่งเด้อ
ครับ
อ่าทีนี้บ่ว่าสิเป็นช่องของอำพลหรือว่าป้าทิพย์ Channel เนาะ
ครับ
อ่าก็ขอให้ญาติพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้องวดที่ฮอดก็ให้รวยรวยเด้อบัดนี้เอาเจริญเจริญ
สาธุ ค่ะ
สา
สาธุสาธุ
ธุ สา
สาธุ สา